เอาคนโสดคนโสดส่งเสียงดังๆอีกเทื่อหนึ่งแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเป็ด ตำบลเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับผม ตอนนี้เวลาตี 1นะครับ ออกมาเลาะซื้อแนวกินอีกแล้วพี่น้อง
อาธิราชเจ้าโอ่งเองผู้อนนท์
ช่วงนี้เป็นช่วงว่างนะครับผม
ตั้งแต่เมืองแท่งลาน
เพราะว่าบ่ได้ขึ้นฉากง่ายนะครับ
ตกท้องสั่งมิถิลานครใหญ่พระปิ่นทองทองดาวแนวเนื้อนอสกุลทีกายุโกโหตุมหาราชาขอพระองค์ทรงพระเจริ
ตอนนี้กำลังเข้ารำเรื่องรำเรื่องลำเรื่อง
ญ
ฉากแรก
หลับตาที่ลงเพื่อไทยพญาใหญ่หัวดน และเป็นราชาปกครองคนอยู่เมืองพิลาเพง และน้ำ
ถือไปหันละ
ทีบ่มีหอนชาวนครอยู่กินซุ่มเดละนอน
มือบ่ว่าง
และบ่มีแล้วไปคุ้มขัดของเครื่องพระไทย และน้องนั้นทานี้ก็ได้
น้ำยังวะ
ท้องคู่น้องกันมา และเป็นเวลากันหลายปี
บ่ฮู้ คิดก่อน คิดบ่ออก
บ่มี นอความ
เอาชานม
หาย
ชานม
ชานม
นมสีชมพูน่ะไหม
แม่ล่ะ
ถวายปีน้อยเพคะเสด็จพ่อ
แม่ก็ อิหยังล่ะ เลากินหยังวะ
ของยังอยู่
โกโก้ โกโก้
ผู้เดินนำตั้งไว้ราชาใหญ่ผู้ใจดี เป็นสีที่นันทาอยู่มาเกียงดาว ปิ่นทองคือเจ้าลูกชายเดียวของพ่อแม่หน้าตาดีแท้ๆแต่เมื่อก่อนจากบ่มี
ราคาบัตรหน้างานวันนี้
มีธิดาน้อยหลงมาเกิดนั่นดีเป็นอะไรธิดาองค์นี้
ผู้ใหญ่ 140 บาท เด็กน้อย70 บาทนะครับผม
องค์นี้เอ้ย
ที่บ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เออ ถือไว้หั่นละ
กินหยังอีก
ตอนนี้พี่ชายของเจ้าไปไหน สังเกตเป็นพี่ชายของเจ้าก็ไม่ตัวนี้
บ่ฮู้เด้อเพคะ
จะซื้อหยังไปให้แม่
เสด็จพี่ก็อยู่ อย่าถามลูกสาวหลายค่ะพี่พ่อเอ้ย
น้องนันทา
ลูกสาวเมื่อย
เราสองคนเปรียบเสมือนใบเตยฟังนางไก่หู
เพคะเสด็จพี่
สักสิบไฟวันหนึ่งในวันเธอพี่ก็เลยคิดว่าอยากเห็นหน้าหลานซึ่งพระโอรสของเราเลยเป็นทานาบาทได้สมควรที่อภิเษกสมรสในน้องว่าบ่
แม่นล่ะเพคะเสด็จพี่ตั้งแต่ปิ่นทองใหญ่เป็นบ่าวมานี่บ่เคยเว้าเรื่องผู้สาวจ้าเทื่อเว้าแต่เรื่องสิไปเรียนบ่าวเพคะเสด็จพี่สาม
นะคะ
อยู่ไสล่ะพอปิ่นทองตอนนี้
สงสัยอันไปซักว่าวเมื่อยนะคะอันท่านเด็กตื่นนะคะ ไปเคลื่อนความฝันกับไปซักน้ำนะคะเกือบตายนะคะ
โอ้ยไปเรียนไปเรียน
สงสัยจะทั้นตื่น
เอาหมูอยู่บ่
บ่ล่ะ
เมื่อยกัน
อัดหยัง
เอาหมูจักสามไม้
เอาหมูสามไม้
เอาเงินนั่นจ่าย เอาเงินสดนั่นจ่าย
กะจังว่าเอาหาย ย้อนคิดหลายนำแฟนเพิ่น แก้มเปิ้นมันเหลือเกิน เขินจนติดลำ ยามน้องมาส่อง
ย่างไปเรื่อย
อยากมีมนต์บังเธอได้ได้ลา สิเสกเป่าให้นางหลง
มันสิแซ่บบ่วะ
โอ้กระลอย
เอาเงินมา
ให้นางหลงแล่น
มันก๋วยเตี๋ยวเขาแล้วนะบ่ เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก่อนก็ได้ เดี๋ยวสิสั่งตับมันนี่
สมบัติประพิณทองคำคืนนี้มอบหมายหน้าที่กับพระเอกหนุ่มเสียงเจียดจากวัดเสียน
เอาเหลาทะเลนะครับ เหลาทะเล
ก็นั่นล่ะ มันเป็นความเคยเข้าใจว่าลุงสาม หาแสงและลุงสาม
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เรื่องนั้นนะลูกยังบ่ทันได้คิดดอก
แต่หม่อมฉันคิด
ได้ข้าวจี่ ได้น้ำ ได้
เด็กน้อยนี่จะเป่าคือพอ
เหลาทะเล
คิดได้ไหมคะ พระองค์ แต่หม่อมฉันผิด
ได้ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ใหญ่แล้วเพคะ เด็กน้อยก็มีหัวใจ
ดึกมากก็หิวซุมื้อครับพี่น้อง เพราะว่าเต้นเมื่อยๆ แล้วมันก็หิวนะครับ
ลูกออกมามื้อนี้
หิวก็ต้องกิน
แนวใดลูกหลาน
เพราะว่าเราก็มีเวลาช่วงว่างออกมาเดิน
งามงาม
ช่วงลำเรื่องนะครับ
ความงามก็ได้
มาแรงครับว่า
อยากก็ชวนคนเหล่าสามเลย บ่ใหม่
ขึ้นดีนะ
เฮ้ย ลองเบิ่งแล้ว อยากเห็นซั่นบ่ เอาเสนามาตย์ชักให้เบิ่งแน่
ฮะ
สองคนหม่อมฉันบ่ชอบ หม่อมฉันชอบสามเลยนะ
ว้าย เอ้า วางซะ
มันจังจุกเลยครับ
โอ้ พอดีละ ลูกสิขออนุญาตเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ พาทหารเสนาอำมาตย์เนี่ยออกไปเล่นว่าวอยู่นอกเวียงนอกวังซะดอก
ไปเล่นว่าว
พะยะค่ะ
ว่าจะได้เนาะ
ไปพ่อกับแม่ก็บ่ว่าดอกลูกหลาน แต่ว่าไปก็อย่าอยู่ค่ำอยู่มืดเด้อลูกเด้อ
พะยะค่ะ องค์หญิงไปนำพี่บ่
หม่อมฉันขอบือได้ไหมคะ
ขอหยังก่อน
ขอบือไหมคะ
ขอบือคือหยังบ่
เบิ่งหน้าตาน้องแล้วมื้อนี้เมื่อยแฮง
โอ้ ขอบือ ขอบ่ไปนี่บ่ แม่น หมายความว่าไงขอบือ
บือคือบ่ไปไหมคะ
โอ้ย มาเก่าคักแท้
เอาบือกระบือ ฟ้าวไปสักหน่อย แดดมันร้อนก่อนเด้
เข้าเต็นท์เราดีกว่า หากินข้าวครับพี่น้องครับ มาเลยครับเด้อ กินข้าวเดิกนำกัน
ปิ่นทองท้าวหนุ่มน้อยโอรสของกษัตริย์ผู้บังเอ๋ย ได้จัดการเตรียมว่าวจุฬาสนามกว้าง สนามหลวงบ่เคยเล่นแข่งขันกันบ่ได้ขาด ชวนอามาตย์ใหญ่เวลานี้สื่อกุรา
กินพี้มันยังกว้าง สิกินนี่บ่ กินนี่ก็ได้ เอ้า แล้วแต่
เปิดไฟอยู่ไหมคะ
สวัสดีครับพี่น้อง นี่บ่แม่นแม่ปินะครับผม นี่คือสาวบัวคำ
สาวบัวคำสิ เมื่อยเด้ มาสาวบัวคำจ้ะ
นี่คือบาสปัทมนันท์
งามบาส บาสปัทมนันท์ของขังตัว
บ่แม่น แม่บาสปัทมนันท์
ปากมัน ปากมัน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันสิคือกลอนลำมันยังหลงแล้วค่ะ บาดหาสวย
เอาละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
มันพอ 8 นาที
สวัสดีครับ